สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Mariwmew Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Mariwmew ได้ไปเจอหนังตลก comedy เกี่ยวกับครอบครัวเรื่องหนึ่งมาฝากกันค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อม่ายและแม่ม่ายลูกติดได้มาปิ๊งรักกัน เหล่าบรรดาเด็กๆทั้ง 18 คนจึงต้องย้ายมาอยู่บ้านเดียวกัน ความวุ่นวายและความฮาจึงได้บังเกิด กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Yours Mine and Ours ลูกเธอ ลูกฉัน ครอบครัวหฤหรรษ์เกินโหล ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมปักตะไคร้กันด้วยนะคะ เริ่มเรื่องนะคะ พระเอกของเรามีชื่อว่าแฟรงค์ เป็นพ่อม่ายลูกแปด เขาเป็นนายพลทหารเรือ จึงต้องย้ายบ้านเพื่อไปประจำการตามเมืองต่างๆ ซึ่งลูกๆของเขาก็ต้องย้ายตามมาด้วย ครอบครัวนี้ถูกเลี้ยงมาเหมือนกับทหาร ที่จะต้องอยู่ในกฎระเบียบ มีวินัย มีบทลงโทษ และนี่คือหน้าตาลูกทั้ง 8 ของพระเอก ขอเรียกแทนลำดับอายุกับ character นะคะ คนแรกน้องเล็กสุด คู่นี้เป็นฝาแฝดชาย สาวน้อยนักบอล น้องแห้ง หนุ่มเนิร์ด ส่วนหนุ่มหล่อคนนี้คือพี่คนโต และสาวผมทองคือพี่คนรอง นี่แค่ครอบครัวแรกนะคะ ตัดภาพมาที่บ้านของนางเอก นี่คือนางเอก เธอมีชื่อว่าเฮเลน เป็นดีไซเนอร์ เธอมีลูกทั้งหมด 4 คน แต่รับเด็กมาเลี้ยงเพิ่มอีก 6 คน ซึ่งเด็กทั้ง 10 คนก็คือ น้องหมวย น้องตี สาวสวย เธอคนนี้เป็นพี่คนโต แฝดหญิง หนุ่มอาร์ตเป็นพี่คนรอง หนุ่มผิวสี น้องเครื่องเป่า น้องลิง และน้องเล็ก บ้านนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายตลอดเวลา ไม่มีระเบียบ เพราะนางเอกเลี้ยงลูกแบบปล่อย ตามใจลูกทุกคน ตัดภาพมาที่ทำงานของพระเอก พระเอกได้พาลูกคนเล็กมาทำงานด้วย และได้เจอกับเพื่อนสนิทคนนี้ เพื่อนพระเอกพยายามที่จะหาสาวให้พระเอก แต่พระเอกได้ปฏิเสธไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกได้เข้าไปดูพวกลูกๆ และได้กลับมานอนที่เตียงคนเดียวอย่างเดียวดาย ส่วนนางเอกได้ดูละครน้ำเน่าคนเดียว และร้องไห้ไปกับมัน
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
สงสัยฮอร์โมนออกฤทธิ์มั้ง
พอตอนเช้านางเอกได้ถูกชวนไปงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่า พอตกดึกนางเอกและผู้จัดการได้เดินทางไปดินเนอร์กับลูกค้า ส่วนพระเอกหลังจากที่นอนอย่างเดียวดายเมื่อคืน ก็ทำให้เขาเปลี่ยนใจไปนัดเดทกับสาวที่เพื่อนหาให้ พระเอกได้แต่งตัวเต็มยศ โดยที่มีลูกๆคอยให้กำลังใจ และคอยสอนเรื่องการจีบสาว ที่สำคัญห้ามบอกเรื่องมีลูก 8 คน จนกว่าจะเดทกันครั้งต่อไป เมื่อพระเอกได้มาเจอกับสาวที่นัดเดทเอาไว้ ทั้งคู่ได้คุยกัน จนทำให้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาเก่าของเพื่อน ทำให้พระเอกงงเล็กน้อย พอผู้หญิงที่เดทด้วยไปเข้าห้องน้ำ นางเอกก็ได้เข้ามาที่ร้านเดียวกับพระเอก ทั้งคู่มองกันและกัน และได้เข้ามาทักทายกัน หลังจากพูดคุยกันอย่างถูกคอ พระเอกได้มองไปเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย และเข้าใจว่าผู้จัดการคือสามีของนางเอก ทั้งคู่ได้คุยกันเรื่องลูกๆ และงานคืนสู่เหย้า แล้วก็ได้แยกย้ายกัน หลังจากกลับมาบ้าน ทางพระเอกและนางเอกต่างโหยหาซึ่งกันและกัน เพราะทั้งคู่เคยเป็นแฟนกันตอนสมัยเรียน ทำให้ถ่านไฟเก่ากำลังปะทุขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ได้ยับยั้งชั่งใจ เพราะต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวอยู่แล้ว ตัดภาพมาที่งานคืนสู่เหย้า พระเอกได้มารอเจอนางเอก และได้พูดคุยเรื่องคู่ของตัวเอง คู่ของทั้งสองคนต่างเสียชีวิตไปแล้ว พอมาถึงเรื่องลูก ตอนแรกพระเอกเลี่ยงตอบ แต่สุดท้ายก็บอกไปว่า
ผมมีลูก8 คน
ฉันมี10
ด้วยความที่มีถ่านไฟเก่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่มีอุปสรรคไหนมาขวางกั้นได้ ทำให้พระเอกขอนางเอกแต่งงานในคืนนั้นเลย รถดับเพลิง10 คันก็เอาไม่อยู่นะคะ จังหวะนี้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปบอกลูกๆ เรื่องที่จะแต่งงานและย้ายครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน ตอนแรกลูกๆของทั้งคู่ก็ไม่เห็นด้วย แต่ด้วยความรักพ่อและแม่ของตัวเอง จึงได้ยอมย้ายมาอยู่ร่วมกัน พระเอกได้ซื้อบ้านใกล้ชายฝั่ง เป็นบ้านกึ่งประภาคาร วันแรกของการย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันจากสองครอบครัว ซึ่งเป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก ทำให้ต้องมารวมตัวเพื่อแบ่งห้องกัน โดยจะแบ่งตามอายุที่ใกล้เคียงและเพศเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกัน ด้วยความที่เด็กทั้งสองบ้าน ถูกเลี้ยงมาต่างกัน มีนิสัยที่ต่างกัน ทำให้เด็กๆไม่ค่อยชอบขี้หน้าอีกครอบครัวกันเท่าไหร่ พระเอกจึงได้พาทั้งหมดไปล่องเรือเพื่อสานสัมพันธ์ แต่ก็แน่นอนล่ะค่ะ ความวุ่นวายก็จะตามมาเช่นกัน
ออโต้ฉี่รดกางเกง
เปล่านะน้ำกระเด็นต่างหาก น้ำอะไรกี่ตุตุเขาจะไปฟ้องพ่อเรา เขาจะไปฟ้องแม่เรา
พอกลับมาบ้าน ทำให้ได้เห็นว่าไม่ใช่แค่พวกเด็กๆที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน แต่พระเอกและนางเอกก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเช่นกัน แต่ด้วยความรักของทั้งคู่ก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น พอตอนเช้าทุกคนได้ตื่นมารับตารางคิวการใช้ห้องน้ำและมากินอาหารร่วมกันอย่าง เละเทะมากค่ะ เมื่อถึงโรงเรียน แฝดชายโดนเพื่อนล้อ ที่มีพี่น้องอีก16 คน ส่วนลูกสาวคนโตของพระเอกและนางเอกก็ได้แขวะกัน เมื่อกลับมาบ้าน พี่ชายคนโตสุดได้เปลี่ยนตารางการใช้ห้องน้ำให้ทางฝั่งลูกๆของพระเอกได้ใช้ห้องน้ำก่อน และยืดเวลาการใช้ห้องน้ำ พวกลูกๆของนางเอกก็เลยช่วยกันคิดแผนแกล้งกลับ ด้วยการทำให้สัญญาณไฟไหม้ดัง พวกลูกๆพระเอกที่อาบน้ำอยู่ ก็ได้รีบวิ่งหนีออกมานอกบ้าน และทั้งสองครอบครัวก็ได้เยาะเย้ยกัน เมื่อเรื่องนี้ถึงหูพระเอกและนางเอก พวกเขาจึงได้มาคุยกับพวกลูกๆ พระเอกอยากทำให้บ้านเป็นบ้านมากขึ้น จึงได้ทำชาร์ตแผนผังในการแต่งบ้าน และแบ่งหน้าที่ให้กับลูกๆทุกคน หลังจากนั้น พระเอกกับนางเอกก็ได้ไปสวีทกันที่อื่น ทิ้งให้พวกเด็กๆอยู่ด้วยกัน แล้วก็อย่างที่ทุกคนคิดค่ะ แมวไม่อยู่หนูก็ต้องร่าเริงถูกไหมคะ เด็กๆได้เปิดศึกละเลงสีกันเละตั้งแต่หน้าบ้านยันในบ้าน แม้แต่หมูก็ไม่เว้น ส่วนป้าพี่เลี้ยงนั่งดูมวยปล้ำอย่างสบายใจ เมื่อพระเอกและนางเอกกลับมา ก็ได้สวดพวกลูกๆยับ แต่เมื่อสวดเสร็จนางเอกได้เรียกพวกเด็กๆมากอดกันเพื่อให้รักกันมากกว่าเดิม พอตกดึกพวกเด็กๆได้มาประชุมกันเพื่อวางแผนให้พ่อและแม่ทะเลาะกัน หลังจากนั้นพวกเด็กๆก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกและนางเอกไม่ชอบ และโบยให้เป็นความผิดของกันและกัน พระเอกโกรธลูกและจะตี นางเอกได้พูดมาว่าห้ามตีลูกของฉัน ทำให้พระเอกอึ้งไปสักพัก และได้ปล่อยลูกๆไป โดยไม่ลงโทษ แถมยังงอนนางเอกอีกด้วย พวกเด็กๆดีใจที่ทำสำเร็จ และก็ได้พยายามทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันหนักขึ้นจนแยกกันนอน หลังจากที่พวกเด็กๆสามัคคีและร่วมมือกันแกล้งพ่อและแม่เป็นประจำ ทำให้พวกเขาสนิทกันและรักกันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว วันนี้พระเอกได้ชวนนางเอกไปงานเลี้ยงเลื่อนขั้น ลูกสาวคนโตของนางเอกได้ขอพาเพื่อนมาที่บ้าน 2-3 คน นางเอกด้วยความรีบจึงได้บอกแบบปัดๆไปว่าได้ ซึ่งก็เข้าทางพวกเด็กๆ พวกเขาได้จัดปาร์ตี้ใหญ่กันที่บ้าน หลังจากพระเอกและนางเอกออกไปแล้ว ตัดภาพมาที่งานเลี้ยง พระเอกได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับการ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดที่พระเอกใฝ่ฝันมาตลอด แต่พระเอกเลือกที่จะปฏิเสธ เพราะต้องการที่จะอยู่กับภรรยาและลูกๆ นางเอกซาบซึ้งมากที่พระเอกเลือกครอบครัว แต่ใจก็ยังอยากให้พระเอกทำตามความฝัน เมื่อกลับมาที่บ้าน พระเอกและนางเอกตกใจที่บ้านจัดปาร์ตี้ โดยไม่ได้ขออนุญาต ลูกสาวคนโตของนางเอกได้บอกว่าขออนุญาตแม่แล้ว ทำให้พระเอกโกรธนางเอก และทั้งคู่ได้ทะเลาะกันไปมาเรื่องนิสัยของอีกฝ่าย นางเอกจึงได้ไล่ให้พระเอกไปรับตำแหน่ง พวกเด็กๆเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันรุนแรงมาก และครั้งนี้ไม่ได้รู้สึกดีใจเหมือนแต่ก่อน เช้ามา พระเอกได้ตัดสินใจรับตำแหน่ง และตกลงที่จะแยกทางกับนางเอก ในขณะที่พ่อแม่ความสัมพันธ์แย่ลง แต่พวกเด็กๆความสัมพันธ์กลับยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเด็กๆได้จัดการพวกที่มาแกล้งน้องแฝดชาย และช่วยพี่ชายคนโตสุดหาเสียงเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน จนชนะการเลือกตั้ง เมื่อกลับมาถึงบ้าน พวกเด็กๆก็กำลังจะบอกข่าวดีพวกนี้ให้กับพระเอกได้รู้ แต่พระเอกได้บอกกับพวกลูกๆ เรื่องที่ต้องไปรับตำแหน่ง และให้พวกลูกๆฝั่งพระเอก เตรียมเก็บของย้ายตามไปด้วย พวกเด็กๆขอร้อง เพราะอยากอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ต้องทำตามที่พ่อสั่ง น้องเล็กได้บอกว่า
เราไม่อยากเสียแม่ไปอีกคนนึง
พี่ชายคนโตจึงได้บอกว่า งั้นต้องไปหยุดเรือพ่อให้ทัน ทุกคนแบ่งหน้าที่กัน ให้กลุ่มเด็กโตไปตามพ่อ และกลุ่มเด็กเล็กอยู่รอแม่ พอแม่กลับมา พวกเด็กเล็กก็ได้สารภาพว่าที่พ่อแม่ทะเลาะกันเป็นแผนของพวกเด็กๆ แม่รู้แบบนั้น จึงรีบพาลูกๆวิ่งไปที่ไหนสักที่ ตัดภาพมาที่พ่อ ขณะกำลังจะออกคำสั่งกับลูกเรือ ได้มองออกไปที่นอกเรือ และเห็นกลุ่มเด็กโต แล่นเรือมาตามพ่อให้กลับไปหาแม่ และก็สารภาพทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกัน พระเอกก็ยังยืนยันคำเดิม จนกระทั่งได้เห็นแสงที่ประภาคารของบ้าน ซึ่งพระเอกเคยบอกกับนางเอกไปว่า ตราบใดที่ได้เห็นแสงจากประภาคาร แปลว่ายังมีคนรอให้กลับมาหาอยู่ ซึ่งหมายถึงนางเอกได้รอให้พระเอกกลับมาหานั่นเอง ทำให้พระเอกได้ละทิ้งความฝันและกลับมาหานางเอกและลูกๆ และพระเอกก็ได้ขอนางเอกแต่งงานอีกครั้ง นางเอกและพระเอกได้แต่งงานกัน ท่ามกลางลูกๆที่มาเป็นพยานรัก และสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือ
ที่บ้านของแฟรงค์
เคเลน แฮร์รี่
จิมมี่
มาริเซอร์
ปีน่าดาโก ไมเคิล
อาโด
ดีแลน
โจดี้
ฟีบี้
วิลเลียม
อาร์เตอร์ อีไลคริสติน่า
อีธาน
มิก
ลาว เคลลี่
ฝากข้อความไว้หลังสัญญาณ
แล้วหนังก็จบค่ะ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับคะแนน IMDb ไปที่ 5.5 คะแนนค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ